อร่อยมากอ่ะ
อร่อยอร่อย
แต่อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยดี
อร่อยครับ
อร่อย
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 ก็อร่อย
อร่อยไม่รู้จะพูดอะไรอร่อย
อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
ตลาดนัดเลียบด่วนแดนเนรมิต
สวัสดีครับผมนภัส up2me นะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิต ปราสาทพาเด็กๆมาเดินเล่นตลาดนะครับ เห็นเขาบอกว่าที่นี่ของไม่แพงแล้วก็อร่อย อาจจะกินไม่ค่อยได้มากเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะก็ค่อยชิม เดี๋ยวให้เด็กๆเขากินกันนะครับ ไปเราไปดูกัน อันนี้คืออะไรไข่ครับมึง60 บาท ไหนลองดูสิ ลองชิมก่อนซื้อ อ่ะ เป็นไง
อร่อยอร่อย เผ็ด
เผ็ด
อร่อยอร่อย มันกินเป็นโตะ
เหมือนกินเป็นโตะเลย งั้นก็ไม่ต้องกินนี่เราซื้อเป็นโตะมากิน <laughs> นี่ เดี๋ยวเราไปตามหาร้านที่เขาแนะนำก่อน
เนื้อบาร์บีคิวบาร์บีคิวอยากกินบาร์บีคิวเอาหมูหนึ่งเนื้อหนึ่งนะครับ อร่อยครับ
อร่อยอีกแล้ว
มันก็บาร์บีคิวนั่นแหละ
โอเค
เค็มยังไง
ยังไง
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยครับอร่อย หวานเค็มอะไรกำลังดีกลมกล่อม
กลมกล่อม ปลาหมึกย่างไต้หวันเนี่ยเหรอ
เขาเคยกินแต่ทอด
อร่อยใช่ไหมล่ะ
กินอย่างนี้
หมึกเป็นตัวก็มีนะเนี่ย3 ตัว 50ข้างบนตัวเล็กข้างล่างตัวใหญ่ของปลอมใช่ไหม น่ากินจังของปลอมอ่ะ
เอาไหมพี่เราพี่ลองจับดูไหม บีบเลมอนใส่เอาไว้ว่ามันจะหอมดี
ไม่ใกล้พอ
แกชิม
เป็นไง แค่ชิม ชิมบ้าง หนวดมันนี่ มันก็คือปลาหมึก ปลาหมึกย่างสมัยก่อนนะแต่อันนี้เขาทอดเอา
ใช่แต่มันกรอบมากอะ
ทอดให้กรอบ
ใช่ไหมแล้วมันจริงมันจะมีความหอมของอันเนี้ยถ้าเราบีบเนี้ยมันจะหอมเลมอน
มันมี feel เหมือนปลาหมึกแห้งอ่ะแล้วก็ปลาหมึกทอดในเวลาเดียวกัน
แล้วมีน้ำจิ้ม ใครว่าไงอร่อยไหม เป็นไงมันเป็นไงก่อนอร่อย
มันก็รสชาติมันก็กลมกล่อมมาก
อร่อยจริงไหม เป็นไงพี่
จืดไปนิดนะเราก็กินได้
ใช่เหรอ
เหมือนแป้งๆอ่ะมันเหมือนแป้ง
ๆพลอยเอาว่าไงพลอยว่าไง
คือชอบความกรอบแล้วมันไม่เค็มแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นแรงของปลาหมึกอ่ะ มันกินง่าย
Okay.
รู้สึกว่ามันติดคอใช่ไหมไปร้านน้ำมะพร้าวเลยเห็นบอกว่าถูก ไปลองดู อ้าว นี่ก็ปลาหมึกนะ มีปลาหมึกยักษ์ น้ำบ๊วย ยำมะม่วง นี่ไอติม ไข่แม่แข็งกินได้ไหมครับ นี่ร้านนี้ปลาหมึกย่างดงปลาหมึกมีลูกชิ้นด้วยนะเนี่ย มะพร้าว พร้าวอะไรพร้าวแพ้ว พร้าว อะไรนะพร้าว พร้าวแพ้ว
มาจากไหนนะคะ
บ้านแพ้ว
สดใหม่ทุกวันเลย
นี่ไง แก้วใหญ่ก็40 บาท
ขวดใหญ่ก็มีค่ะ
อ๋อ ขวดใหญ่เท่าไหร่อ่ะ
ขวดใหญ่120ค่ะ
อ๋อ ครับ
หมดเลยไซส์เล็กกลางใหญ่
เป็นไง
ชื่นใจติ้ง
เป็นไง
ต้องซื้อกลับบ้านแล้วค่ะชื่นใจ
จะล่อเอาควายทำไมเนี่ย ทะเลครก60 บาท
หมึกแล้วกัน
เอาเมื่อกี้เพิ่งกินปลาหมึก
โอ้
ไง
อร่อย
นี่
อร่อยทอดเลย
อร่อยแล้วอร่อยทุกร้านเลย อ่ะ
แกบ้าง
เอา
ให้น้อง
อ๋อ
ปึ๊บ
เป็นไงลูก
อืม
ยังไม่ได้ชิม
อร่อย
อร่อยอ่ะ มันมีอะไรอื่นนอกจากอร่อยวะอ่ะเพน อ่ะไม่จิ้มลูก
คนกินนู้นต้องรีวิวด้วยนะ
เอาเป็นไงเป็นไงอ่ะเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เต็มปากเต็มคำเต็มปากเต็มค
รสชาติมันเหมือนอะไรหอยทอด ใช่ไหมมันก็คือหอยทอดนั่นแหละอ่ะพี่จัน
หอยทอดแป้ง
ตามพี่จัน
มันเหมือน
ขนมครก
อันนี้ปลา
เหรอ
มันมีความเป็นทาโกยากิ
มันเหมือนขนมครกผสมหอยทอด
เต็มปากเต็มคำ
ทะเลคกร้านทะเลคก เนี่ย ร้านทะเลคก โอ้ นี่ อ่ะลองกินก็ลอง20 บาทเองอันหนึ่ง อ่า ใครชิมอ่ะ
กินแล้วฟันดำอีก
ตรงนี้มันไม่สวย ยืดเลย
ยืดเลยน้ำลาย
แป้ง
ไข่
อร่อยครับ ไม่ได้อะไรอยากคนดูไม่ได้อะไร มีแต่ความอร่อย
ก็ รสชาติไข่แต่ว่าข้างในเป็นช็อกโกแลต
เพราะนั้นไม่ถามแล้วมีแต่ความอร่อย
หวานมากอ่ะ
<laughs> หวานมาก พอลองไหมหวานมาก
แป้งกรอบไหม
จะอร่อยนะอุ้ยอร่อยอ่ะ
อ๋อเคนเหรอ
หวานมาก
เออหวานเนาะแต่อร่อย
แต่อร่อย มัน
อุ้ยนี่
มันต้องเทียบกับ
หวานหวานจริงนะทุกคนมีมด
มีมดด้วย
อุ้ย
อันนี้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต นะพี่
หวาน มันแล้วก็ มีความ creamy ของไอเนี่ยตัวเนื้อครีมทาร์ตแล้วก็ช็อกโกแลต ค่อนข้างกรอบ อร่อยดี
นุ่มนิ่มบาร์บีคิวซีฟู้ดอ่ะ เอาแซลมอน4ไม้จ้ะ นี่แซลมอน4 32 120
อันนี้คือท้องแซลมอนใช่ไหม อืม
เป็นไง
มันอร่อย
อร่อยไม่รู้จะพูดอะไร
ก็คือ ทุกคนก็มาชิมกันเองนะ ไอ้พวกนี้ก็มันลิ้นจระเข้อร่อยหมดอะ
แต่ลิ้นคน
ปล่อยไง ปล่อยกับอาจารย์เนี่ย
ไก่
อ่ะชิม
แล้วแซลมอนเนี่ยอันนี้
ยังไงก่อน เดี๋ยวมันมีมุม
หวานไปคือไม่ชอบน้ำจิ้มไง
อ๋อ
แต่ว่าแซลมอนโอเค
มันเป็นซอสมะเขือเทศเหรอโอเคไม่ชอบอ่ะ
ส่วนตัวไม่ชอบแต่ว่า
กากบาทไปหนึ่งปิ้งไม่ได้แอบ อันนี้ ไงพี่ หวานไป
ไม่หวานอร่อย อร่อย
คนที่บอกอร่อยเอามากินกันเองแล้วกันเนี่ยร้าน
ได้ได้
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มร้านนุ่มนิ่ม
ก็เข้ากันนะ
นุ่มนิ่มซีฟู้ด อร่อยอีกกินอ่ะ
คือมันเป็น แซลมอนแต่กินกับซอสมะเขือซอสบาร์บีคิวอ่ะมันขัดกันนิดนึง
ขัดกัน
ใช่เขาว่าชอบแซลมอนแต่ไม่ชอบซอส
เป็นซอสทะเลมันแจ๋วเลย
มันจะเป็นซอสอะไรปกติ
ควรจะเป็นซอสน้ำจิ้มทะเล
ซอสซีฟู้ด
ซอสซีฟู้ด อันนี้คนนี้ชอบ
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยซอสเป็นไงซอส หวานไหม
มันก็ซอสบาร์บีคิวแต่ว่าหวานนิดนึงแต่พอกินกับอันเนี้ย โห สุดยอดอ่ะ
อันนี้คืออะไรมะเขือเปราะ
อ้าวมะเขือเทศ
มุก
เออ
ไม่อึ้งไปอีก เปาจี
เนี่ยคืออะไรเนี่ย
เปาจีมันเป็นซาลาเปา เอาไปทาบกับ ทาบบนเตาร้อนใช่ไหม นี่ไปจีบนเตาอย่างนี้
อยากให้น้องมาชิมด้วย
รสชาติมันเหมือนขนมปังอะไรนะในเซเว่นอะ
จริงเหรอเหมือน
ไส้เขาอะมันเหมือนแฮมชีสเซเว่น
อ๋อ
เอาละแฮมชีสอ๋อโอเคอ่ะแคร์น่าจะชอบเพราะว่าแคร์ชอบไอ้
ไม่โดนไส้เลย
เซเว่นไงชอบใช่ไหมเหมือนอะไร
แฮมชีส
เหมือนแฮมชีสของเซเว่น
นัวนัวนัว
โอเคอ่ะโอเคลองดูเป็นยังไง
แฮมชีสเซเว่น
เหมือนเซเว่นใช่ไหมเหมือนเซเว่น
ไม่มันเหมือนแค่ไส้นะแต่แป้งมันดีกว่านะ
แต่แป้งดีกว่า
ใช่ไหม
แป้งดีกว่าส่วนแป้งมันเป็นแป้งนี่ไงซาเปา
โอเค
แล้วจี่ด้วยอ่ะไปต่อไปไม่รู้เราจะไปเจอร้านอะไรนะเดินไปเรื่อยๆนะเห็นอะไรน่ากินก็แวะเอาไหม
ใครชอบกินแซลมอนใครกินบ้างอ่ะ
เอาไหม
กินแต่ว่า
แซลมอนเป็นชุดเนี่ยเหรอ99 บาทเหรอ
ใช่เอาผสมกันได้ไหมโอ้เยอะขนาดนั้นเลยฮะอ๋อ
โอ้น้ำจิ้มจะมากกว่าแซลมอนหรือเปล่าเนาะ
อ๋อเกี่ยว
พี่ชิมเลยชิมเลย
เดี๋ยวคลุกก่อนนะแซลมอนแซลมอนอยู่ข้างล่างฮะเนื้อแซลมอนขนาดนี้เนาะเฮ้ยชิ้นใหญ่อยู่นะเอาเลยครับ
เนื้อแซลมอนเด้งไม่เละไม่เละอร่อย
ไม่เละเดี๋ยวไหม
เป็นไงอะไรล่ะ
น้ำจิ้มเขาอร่อย
อ๋อน้ำจิ้มอร่อยผสมกัน
ขายน้ำจิ้มแยกด้วยนะ
อ๋อมีน้ำจิ้มขายแยกด้วย
79 1 แถม 1
เป็นไง
ชอบแซลมอนอยู่แล้ว
ชอบแซลมอนอยู่แล้ว
ตามน้ำจิ้มก็โอเคกลมกล่อมดีไม่เผ็ด
เนื้อมันเด้งไม่เละ
พลอย
กินได้อร่อยอร่อย
นี่เราเกะกะกัน
รสชาติไม่ขาวด้วยนะ
เขาให้กระเทียมหรือหอมเยอะมาก
เต็มที่ดีนะ
เนื้อแซลมอนดี
กลมกล่อมดี
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดน้ำจิ้ม
เหมือนหอยนางรม
น้ำจิ้มยังไงน้ำจิ้ม
แซ่บมาก
น้ำจิ้มแซ่บ
แซ่บเหมือนหอยนางรม
อารมณ์หอยนางรม
เพราะว่าตัวหอมหอมทอดเขาว่ากรอบมากไม่หืนด้วยร้านนี้ดี
มีอีกลูก
เจ็ดท่านนี้เจ็ดท่านแรกนะคะที่เดินเข้ามา
ยัง
ยิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อย
จะดีรสชาติดี
เขานี่น้ำจิ้มขายด้วยแสดงว่าน้ำจิ้มมันต้องอร่อย น้ำจิ้มขายแยก
หลังจากแจก
น้ำจิ้มเขาอร่อยจริง
เดี๋ยวจะมี
เหรอ
ช่องฟีดเดือนครึ่ง
น้ำจิ้มเก็บได้เดือนครึ่งช่องฟิต
ธรรมดาล่ะ ฮะ
อาทิตย์
อาทิตย์สองอาทิตย์เหรอ
โอเค น้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มขายด้วย
สีมันต่างกัน
เผ็ดน้อยเผ็ดมาก
เอาเนื้อเผ็ดมากอันไหนเผ็ดมากอันนี้เหรอ
อันนี้เผ็ดมากอันนี้เผ็ดน้อย อ่ะ
หนึ่งกล่องมันมีปลากี่ชิ้น
น้ำตาจะไหล อ่ะหาร้านต่อไป ร้านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้
จำไม่ได้แล้ว
สตรอเบอรี่แล้วมันก็ใส่
หรือว่าจะเอาแบบช็อกโกแลตเอาด้วยถ้วยเล็กมา
ตอนแล้วแต่
เอาอันนี้ถ้วยเล็กถ้วยหนึ่งค่ะ ไปชิมนี่ก่อนนะช็อกโกแลตกับคุณนาฟ้า
อะไรขนาดนั้นเลย
ช็อกโกแลตเป็นนูเทลล่า
นิวเทลล่าไปซื้อในไอ้โลตัสเรามาใส่ก็ได้ปะ
ก็นูเทลล่าใส่ไอ้ คูนาฟ่าแล้วก็มีตัดสตรอเบอรี่ตัดเปรี้ยว ก็อร่อยไปอีกแบบ
อร่อย
อืม
อ่ะ
อร่อยสุดยอดครับ
ยัง
เอายังเหรอ
เออ ก็ตัดเปรี้ยวเลย ตัวนี้ก็ช็อกโกแลตแล้วก็
สตรอเบอรี่มันไม่หวานเนี่ยมันเปรี้ยวใช่ไหมมันก็เลยพอดีกันใช่ไหม
พอดีดีกว่า
เอาแมลงทอดร้านแมลงทอดเอามาลองดู
สวัสดีค่ะดูได้ค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีค่ะตักละ30 บาทค่ะลวก3คู่50ค่ะนอกนั้น3
แมงป่องหนึ่งตัวครับ
จะได้มีคอนเทนต์
แล้วอะไรแมงป่องตัวนึง
แมงป่องตัวหนึ่งลูกค้าเลือกได้เลยค่ะตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ราคาเท่ากันหมดเลย
จ้ะ อ๋อ
ไม่ใช่ให้ป้า
ก่อนทานก็หักขาเขาบอก
พี่คิวโทรมาพี่คิว
หักขาหักเลยนะ หักอะไรบ้างนะ
หักไปหางไปหางมันหักแล้วเนี่ย
ก่อนกินให้หักขาหักไปหางก่อน
ทำไมอ่ะ
เอาตัวทิ้งไปเอากินขาเข้าไป
ใช่น่าจะแทง
ไม่ให้กินขาให้กินเหรอ
มันอาจจะแทงคอหรือว่า ไม่อร่อยหรือไงล่ะ
ก้านนี้หักปะเพราะว่ามันไม่หักหรอ
กินไปเลย ไงลูก
มันกุ้งเลย
มันกุ้ง
จริงเหรอ
จริง มันเป็นพันธุ์เดียวกับกุ้งอ่ะสปีชีส์มันอ่ะ มันมาจากกุ้ง จันเคยกินป่ะ ลองไหม
เดี๋ยว
เอาได้มา เป็นไง
เดี๋ยวได้
กุ้ง ใช่ไหม
หางกุ้ง
กุ้งนั่นแหละ
แข็งอ่ะ
แข็ง
นี่ดูดิดูใกล้ๆอ่ะแบบนี่มากเลยอ่ะ
กัดดีๆให้อาจารย์กินด้วยนะแล้วกัดดีๆเลย
ได้
กัดไปเลยกรุบไปเลยเราแบบ เออ อาจารย์จะกล้ากินของแกมันนั่นน้ำลายนี่มันแล้วเช็ดเช็ดเช็ด
แกโหดอะกินหัวกัดหัวเลยอะ
อ้าวในนี้ไม่มีอะไรเลย
เอาไส้ออกพี่เอาขี้ออก พอไม่รอ
ไหนให้แพ็ค
ไม่เอา ไงพี่ เหมือนกุ้งไหม
เหมือนกินเปลือกกุ้ง
เพราะว่า
แต่ว่าเนื้อมันไม่ค่อยมี
เนื้อไม่มีเนาะ
เหมือนหนอนเลย
แต่มีความมัน
เหมือนหนอนติดปากติดปาก
เกือบคล้ายกุ้งใช่ ใช่คล้ายๆกุ้ง
กินอ่ะ
แต่มีความมันกว่า
เหมือนกินเปลือกกุ้งแข็งๆกินไปกินตรงกล้ามมันไง
ไป หลังจากนี้ก็เดินต่อมืดค่ำแล้ว เนื้อโคขุนไม้ละ12 บาทเลยอ่ะ เอาไหมกินเนื้อ หมูทอดน้ำปลา แต่มันก็ นี่ข้าวเหรอ หมูทอดน้ำปลา เอาไหม ได้มาแล้วข้าวเหนียว หมูอะไรนะ หมูทอดน้ำปลา
พริกหยวกจัดใส่
เปรี้ยวสะใจมากอร่อย มันเปรี้ยวหรือมันบูด
อันนั้นก็คืออะไรนะหมูอะไร
หมูยัดไส้
พริกหนุ่มอ่ะ
พริกหยวกพริกหมูพริกหยวกอะไรเนี่ย
หมูยัดไส้พริกหยวก
หมูยัดไส้
อ่ะ พี่จาน
อันนี้หมูน้ำตก ปิ้งย่าง
หมูน้ำตก
ได้ไหม รสชาติน้ำตกชัดเจนอยู่ในนี้อร่อย
ก็คือเป็นซอสเป็นน้ำเหมือนกับน้ำตกเหมือนเรากินหมูน้ำตกแต่ปิ้งใส่ไม้
ที่ปิ้งกับไม้อร่อยดี
อร่อยคุณเล่นมันก็เหมือนที่อาจารย์พูดแหละมันก็เป็นหมูนิ่มๆอ่ะแต่หมูก็นิ่ม
ตกไหม
ใครมาก็ เอาทิชชู่เปียกไปด้วย
ขนมโตเกียว
อะไรนะไก่ฉีกหมี่แซ่บ มาลองดู ร้านชื่อว่าไก่ฉีกหมี่แซ่บ ชุดหนึ่ง39 บาทยังไงอันเล็กเนี่ยลองดู อ๋อแต่ว่ามันมีรสใช่ไหม
เอา original ก่อนเอาหมี่แซ่บไก่ฉีก size M นี่ครับพี่ใส่แล้ว ไซส์ M ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ไง
รสชาตินัวไหม
ชอบ เปรี้ยวเค็มหวานครบ อร่อย
เหมือนที่กินครับ
ไม่น่าพูด
ก็ดีนะมัน ไก่เยอะมากอ่ะ
ใช่
ไก่แห้งดีด้วย
ตกลงมันดีหรือไม่ดี ผัดไทยโคตรกาก ดีปะ
ลองชิมดิ
นี่ไง กากหมูเบลเลอร์
ซีสิวัตมากิน
ชื่อนี่ สมาชิกใหม่น้องพีคมาสมทบ
สวัสดีครับ
ดูน้องพีคจะกินอะไร มา ไก่ทอดเกาหลีไก่เขย่า นี่หมู นี่มอง
แต่หมูแดงก็น่ากินนะ ข้าวหมูกรอบนะ
สั่งเขาเลยลูก
ข้าวหมูกรอบครับผม หมูกรอบกรอบมากๆเลยกำลังดี อันนี้ไก่ธรรมดาอ่ะมีไก่ธรรมดา มีไก่ น้ำผึ้ง มะนาว แล้วก็นี่เป็นซอสครีม มันแบบมันมีเห็ดนิดนึงแต่แบบเห็ดกำลังดีแล้วมีรสชาติแบบรสชาติของความแบบเปรี้ยวของน้ำผึ้งอะไรเงี้ยมันก็แบบมาช่วย support ออกมาดี หวานนิดนึง
สรุป ยังไงประทับใจร้านไหน
ที่ประทับใจก็เป็น แซลมอนยำแล้วก็มีไก่ฉีกอร่อย
แซลมอนนี่ด้วยท้องแซลมอนย่าง
แซลมอนย่างด้วย
อ่ะเห็น
เคนชอบอะไร
ท้องแซลมอนเหมือนกันครับ
เฮ้ยอย่าลอกดิ
เอ้าก็มันอร่อย
กินตั้งหลายร้านแมงป่อง
ไม่มี ใครชอบปลาหมึกเลยเหรอ
ปลาหมึกปลาหมึกทอดกรอบอะไร
เอาแมงป่องได้ไหม
ปลาหมึกอะไรนะแมงป่อง
งั้นเอาแมงป่องเหรอ
แมงป่อง
มันร้านแรกไปเลยลืมอ่ะ
แซลมอนด้วยอ่ะ เพราะไม่เคยกินว่าน้ำจิ้มมันดี
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ไม่ใช่แซลมอนนู้นนะแซลมอนชุด99ยำแซลมอน
แซลมอนยำเหมือนกันแล้วก็อันที่สองก็คือแซลมอนปิ้งย่าง
อันแรก
บาร์บีคิว
อันแรกของแคร์อันนั้น อ่ะ ส่วนผมครับ
เบอร์สี่ไม่มีแล้วนะ
ส่วนผมกินอยู่อย่างเดียวตะกี้หมู ไอหมูทอดน้ำปลาข้าวเหนียวอร่อยอร่อยหมูนวล ไม่เค็มมาก ต้องมาลองกันอ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนมันที่นี่เขาก็มาสะดวก รถไฟฟ้าก็มาได้นะ ลงสถานีพหลโยธิน ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะ ค่าจอด 30 บาทค่าจอดตอนผมมาเนี่ย ที่จอดมีเยอะเลยนะพอดีวันอาทิตย์หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ลองมากัน คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปไหนก็ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ